2 ขวบ 3 เดือน เริ่มเป็นคำ เริ่มร้องตามเพลงแต่ยังไม่ชัด ใช้กรณีเดียวกันเลยค่ะคุณพ่อ คือร้องไปก่อนก็ได้นะคะ ให้เขาร้องให้สนุกสนาน เราจะไม่ไปแก้ทุกครั้ง ไม่ไปแก้ทุกคำที่ลูกพูดไม่ชัดนะคะ เพราะว่าถ้าขณะที่เล่นแล้วเราไปแก้เยอะๆแบบนี้ น้องอาจจะแบบขาดความมั่นใจเนาะ เราก็อาจจะแบบโอ้พ่อช่วยจัดการคำนี้ให้ชัดๆนะอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ลงมาเล่น ลงมาฝึกออกเสียงกันนะคะ ลงมาฝึกออกเสียงก็เช่นเอา ABC มาอ่าน หรือเอากอไก่ถึงฮอนกฮูกมาอ่าน แบบนี้ก็ได้นะคะ เสียงก็จะชัดมากขึ้น พอน้องเข้าใจ ว่ารูปปากของคำเหล่านั้นจะออกยังไงนะคะ น้องจะขยับปากได้ชัดและดีมากขึ้น จะค่อยๆเห็นผล อย่างที่ครูแหม่มสอนเด็กๆอยู่ประมาณที่เราใช้ครั้งละ 30 นาทีเนี่ยนะคะ รอบละ 30 นาทีเนี่ยในการฝึก ออกเสียงคำให้ชัดเนี่ยก็ ประมาณ 2 เดือน 3 เดือน น้องก็จะเริ่มชัดมากขึ้น แต่ช่วงแรกครูแหม่มเอง จะให้น้องบริหารลิ้นไปด้วยนะคะ บริหารลิ้น บริหารกล้ามเนื้อปากและลิ้น แล้วก็นวดปากและลิ้นด้วยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จัดเวลานวดเลยนะคะ นวดเช้า 15 นาที เย็นอีก 15 นาทีก็ได้นะคะ แล้วก็จัดเวลาฝึกพูดนะคะ อีกต่างหาก ฝึกออกเสียงต่างหากลงมาเล่นด้วยกันนะคะ ลองดูนะคะ
สอบถามขอคำปรึกษาเพิ่มเติมกับครูแหม่ม ตลอดจนสินค้าและบริการ มีรายละเอียดที่ใต้ล่างของคลิปนี้ใน YouTube และ Facebook นะคะ ครูแหม่มโชติรักษ์นักกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว ให้คำปรึกษาทั้งทางไกลและต่างประเทศค่ะ